สวัสดีค่ะ เพื่อนๆขอมานะคะ กางเกงยางยืดเป็นทรงขากระบอกนะคะ เป็นยางรอบตัวนะคะ กระเป๋าเฉียงสองใบทำอยู่ที่ไซส์เอวสามสิบ สะโพก สามสิบเก้า เป้า ยี่สิบแปด ใต้ขอบ ปลายขาทรงขากระบอกนะคะ ตรงเข่ากับปลายขาเนี่ย แบบขากระบอกทรงสวยๆเลยนะคะ ใช้อยู่ที่แปดนิ้ว รอบก็คือสิบหกนิ้ว ยาว สามสิบเจ็ด ใต้ขอบ มาทำกันเลยค่ะจากริมกระดาษนะคะวัดเข้ามาห้านิ้วค่ะ จากริมกระดาษนะคะ ห้านิ้วค่ะ ห้านิ้วค่ะ ตีเลยค่ะ เป็นเส้นกลางเป้า ตียาวเลยนะคะ เป็นเส้นกลางเป้าได้แล้วนะคะ จากริมบนลงมาประมาณ สองนิ้ว สองนิ้ว จากริมบนนะคะ ตีเลยค่ะ เป็นเส้นเอว เราจะหาเป้านะคะ เป้า ยี่สิบแปด ใต้ขอบ แบ่งครึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งสิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้วเราทำเป้าสวยๆนะคะ ลบไปสองนิ้วครึ่ง ได้อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง จากเส้นเอว วัดลงมาเลยค่ะ สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ได้แล้วตีเป็นเส้นเป้าเลยค่ะได้เส้นเป้าแล้วนะคะ เราวัดขึ้น สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพกค่ะ เราจะหาสะโพกนะคะ สะโพกสามสิบเก้า ทำยางยืดรอบตัว บวกหลวมสะโพกไปเลยนะคะบวกหลวมอยู่ที่สองนิ้ว สองนิ้วนี่ทรงกำลังสวยนะคะใส่เสื้อปิด ก็ไม่หลวมมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการหลวมมากก็บวกไปสี่นิ้วได้นะคะแต่อันนี้ทรงแบบพอปิดเสื้อเนี่ยก็จะดูไม่ออกนะคะว่าเป็นแบบ เป็นยางยืด ได้สี่สิบเอ็ด หารสี่ค่ะ เท่ากับ สิบจุดยี่สิบห้า หรือสิบนิ้วกับอีกหนึ่งกระเบียดนะคะ จากจุดนี้วัดมาเลยค่ะ สิบนิ้วกับหนึ่งกระเบียด หรือสิบนิ้วกับอีกสองขีดนะคะ ได้แล้วเราตีมาเลยค่ะ อันนี้ สำหรับยางยืดรอบตัวนะคะ ได้ในจุดนี้เรามาดูเป้ายื่นด้านหน้า วัดออกมาค่ะ นิ้วครึ่ง จากมุมนะคะนิ้วครึ่ง ช่างมี ลงไว้นะคะสูตรการหาเป้า ของช่างเนี่ยใช้เป็นสูตรนะคะวิธีการหาเป้า อยู่ที่ อี พี สามศูนย์เจ็ด นะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่ไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่นะคะสูตรการหาเป้า ได้ในจุดนี้นะคะจากมุม เราวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว เราโค้งค่ะ โค้งเป้าหน้า ได้ในจุดนี้นะคะ เราหาเส้น กลางหน้าขานะคะสำหรับเป็นเกณฑ์ในการวางผ้า จากเป้ายื่นนะคะ กับเส้นสะโพก เราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ตอนนี้เราถ้าถ้าตียาวเนี่ยถ้าไม่แน่ใจเราใช้วัดเลยนะคะ จากเส้น กลางเป้านะคะ สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด หรือสี่นิ้วกับอีกสองขีดนะคะเราก็วัดเลยค่ะ สี่นิ้วหนึ่งกระเบียด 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 ได้แล้วเราก็ตีเส้นยาวเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขานะคะ สำหรับวางเกณฑ์ผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าบิดนะคะ ได้ในส่วนนี้ เราวัดกางเกงยาวค่ะ จากเส้นเอว กางเกงยาวอยู่ที่สามสิบเจ็ดใต้ขอบนะคะจากเส้นเอววัดลงมาเลยค่ะ สามสิบเจ็ด ได้แล้วเราตีเลยค่ะเป็นกางเกงยาวนะคะ เราดูในส่วนของเข่า ถ้าเพื่อนๆวัดไว้นะจากเส้นเอวเนี่ย ก็วัดมาได้เลยเส้นเข่า แต่ถ้าไม่ได้วัดนะคะเราจะใช้เส้นเป้าเนี่ย กับเส้นปลายขานะคะ จับแบ่งครึ่ง เส้นเป้ากับเส้นปลายขานะคะจับแบ่งครึ่ง ติ๊กไว้ค่ะ แล้ววัดขึ้นมาสองนิ้ว เป็นเส้นเข่า ตีมาเลยค่ะเป็นเส้นเข่า ทรงขากระบอกเนี่ย เราจะต้องหาเข่าด้วยนะคะ อันนี้ไซส์ประมาณ ประมาณ L เอ็กซ์ แอล นะคะ จะใช้อยู่สักแปดนิ้วเนี่ยกำลังสวยทั่วๆไปเนี่ยแปดนิ้วกำลังสวยแต่ถ้าไซส์เล็กกว่านี้นะคะเจ็ดนิ้วครึ่งได้นะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นไปก็เพิ่มได้นะคะ แต่ในส่วนของขากระบอกเนี่ยตรงปลายขากับเข่าเนี่ยเขาจะเท่ากัน เราเลยจะต้องหานะคะ แปด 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 สิบหกปลายขานะคะสิบหก สิบหกเราก็จับ จับแบ่งครึ่งเลยนะคะ ได้อยู่ที่แปดนิ้ว แปดนิ้วเราทำชิ้นหน้า ลบไปครึ่งนิ้ว เหลือเจ็ดนิ้วครึ่ง จับพับครึ่งค่ะ ได้อยู่ที่สามนิ้วสามกระเบียด ขาดไปอีกสองขีดนะคะสี่นิ้วสามนิ้วสามกระเบียด เราก็จับวัดมาเลยค่ะ สามนิ้วสามกระเบียดจากจุดนี้นะคะ จากจุดนี้ก็สามนิ้วสามกระเบียด เนี่ยจุด จุดนี้นะเขาเท่ากัน ได้แล้วเราก็มาหาที่เข่า วัดเท่ากันค่ะ เราใช้สิบหกเท่ากัน สามนิ้ว สามกระเบียด สามนิ้ว สามกระเบียด ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ ได้แล้วเราก็ตีมาที่สะโพกเลยค่ะ โค้งเป้า โค้งเป้าหน้านะคะ อันนี้โค้งมาที่ เส้นสะโพก เราแต่งให้เขากลมกลืนนิดนึง มาดูในส่วนของเอว เอวชิ้นหน้า จากจุดนี้นะคะ วัดเข้าครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วนะคะ ตีมาที่เส้นสะโพก วัดลงครึ่งนิ้ว อันนี้จะเป็นเอวด้านหน้านะคะ เส้นนี้จะไม่ใช้ เราจะใช้เอวด้านหน้า ตอนนี้ในส่วนส่วนเนี้ยเราตีตรงๆขึ้นมาเลยค่ะ เอวเป็นยางยืดนะคะ ตีตรงๆขึ้นมาเลย กระเป๋า ในจุดที่วัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะ เราตีมานี่เลยค่ะ เป็นเส้นเอวด้านหน้า เราใช้เส้นนี้นะคะ กระเป๋าเป็นยางยืด เราวัดเข้ามา สองนิ้วครึ่ง ไม่ฟางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นยางเนี่ยเขาก็จะย่นย่นเข้าไป สองนิ้วครึ่ง เฉียงลงมาประมาณ หกนิ้วครึ่ง เราใช้ไม้โค้งค่ะ ให้เขามีโค้งนิดๆ ด้านหน้านะคะ เรียบร้อย แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำแบบเป็นยางขอบ ไม่ไม่ต่อขอบจะวัดขึ้นไปเลยเป็นขอบเลยก็ได้นะคะ ขอบในตัว อันนี้ด้านหน้าเรียบร้อย เรามาดูในส่วนของชิ้นหลัง ชิ้นหลังช่างจะใช้สีแดงนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ จากเป้ายื่นด้านหน้านะคะ เราทำเป้ายื่นด้านหลัง วัดออกมา สองนิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะ สองนิ้วครึ่ง เราวัดลงมา ครึ่งนิ้ว ตีมาที่มุมนี้เลยค่ะ เป็นเป้ายื่นด้านหลังนะคะ ในส่วนของเอว จากเส้นกลางเป้านะคะ เราวัดเข้านิ้วครึ่ง ในจุดนี้นะคะ นิ้วครึ่ง ตีมา ในมุมนี้เลยค่ะ เป็นเส้นเป้าหลัง อันนี้เป็นเป้าชิ้นหลังนะคะ จากเอวเดิมเนี่ย เราวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว ตอนนี้เราจะดูในส่วนของ สะโพก อันนี้คือ เป้าหลังนะคะ เราจะวัดสะโพก วัดในจุดนี้นะคะ สะโพก สิบนิ้วกับหนึ่งกระเบียดวัดออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องบวกแล้วนะคะ เพราะว่าเราบวกลงไปแล้ว สิบนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ได้ในจุดนี้นะคะ เรา ลองตีขึ้นมาตรงๆก่อนนะคะ แต่เนี้ยถ้าเป็นยางยืดรอบตัว เราจะต้องเช็คตรงเอวนิดนึง ไม่นั้นเราจะดึงสะโพกไม่ขึ้นนะคะ สะโพกจริงคือสามสิบเก้า เราก็วัดค่ะ ให้ได้สามสิบเก้า สะโพกที่ยังไม่ได้บวกนะคะ สามสิบเก้า เราวัดเอว ด้านหน้า สิบนิ้วครึ่ง ถึงตรงข้างนี้นะคะ สิบนิ้วครึ่ง เอวด้านหลัง ได้สี่สิบ อันนี้สามสิบเก้า ได้แล้วนะคะ เราก็ขีดได้เลยค่ะ ให้เขาได้สามสิบเก้า หรือว่าเกินได้นิดหน่อยนะคะ ก็ดึงสะโพกขึ้นแล้วก็ขีดมาเลยค่ะ เป็นเอว ชิ้นหลัง ทีนี้แล้วก็โค้งเลยค่ะ โค้งเป้าหลัง ก็จะอยู่ประมาณเส้นสะโพกกับเส้นเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยค่ะ ให้เขานอนๆ ทีนี้เรามาดูในส่วนของขา ในจุดเนี้ยเราโค้งมาเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาวัดขาในนะคะ ขานอกเนี่ยเราใช้เส้นเดียวกัน ก็ประมาณเข่านะคะ โค้งขึ้นมาเลยค่ะ เส้นตรงนี้ก็ให้เขากลมกลืนกันนิดหน่อย ไม่ให้เขาหักๆนะคะ ก็ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ใช้เส้นเดียวกันลงมาเลยค่ะ เป็นขากระบอก ตอนนี้เรามาดูในส่วนของขาใน อันนี้ชิ้นหน้านะคะ เราลบไปครึ่งนิ้ว แล้วก็ เราเอาออกข้างเดียวนะคะ ขาในฝั่งขานอกเนี่ยเราไม่ได้เอาออก เราก็วัดมาเลยค่ะ หนึ่งนิ้ว ตรงเข่านี่ก็หนึ่งนิ้ว ลองเช็คดูนะคะ ปลายขาที่เราต้องการคือสิบหก เจ็ดนิ้วครึ่ง สิบหกนะคะ เข่าที่เราต้องการคือสิบหก เจ็ดนิ้วครึ่ง สิบหก สิบหกนิดๆนะคะ ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราแต่งไม่ให้เขาหัก ได้ในจุดนี้ก็ตีมาเลยค่ะ เป็นขาในชิ้นหลังนะคะ เนี่ยเขาจะต่างกันหนึ่งนิ้ว ได้แล้วเราก็โค้งเป้าเลยค่ะ อันนี้เป็นทรงยางยืดรอบตัวขากระบอกนะคะ เพื่อนๆขอมา แล้วก็โค้งมานี่เลยค่ะ ถ้าในจุดนี้เขาหักออกมาได้นิดหน่อยนะคะ เนี่ยนิ้วก็เบียดได้ ไม่ ไม่ให้เขาหัก เรียบร้อยนะคะ เรามาดูวัดเป้า เป้า ยี่สิบแปดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ยี่สิบแปดพอดีนะคะ เป้าพอดี อันนี้ถ้าเส้นเขาแบบตรงเนี้ย เราเอวเนี่ยเราสามารถออกได้อีกนะคะ เพราะว่าเป็นยาง ถ้าเส้นเขาแบบหักๆไม่กลมกลืนกัน เราก็ตี ตีตรงออกไปได้อีกเลยค่ะ ให้เขาแบบเส้นสวยๆประมาณนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆขอมา กางเกงทรงขากระบอกยางยืดรอบตัว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ